นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำชับให้ทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังให้การช่วยเหลือและดูแลผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้อย่างเต็มที่พร้อมให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ประสานงานกับศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ส่วนกลางเพื่อให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพสูงสุดควบคู่กับการหามาตรการเยียวยาฟื้นฟูหลังน้ำลด
รัฐบาลก็ได้สั่งการให้ทางสอบต.นะคะได้ประสานงานกับทางสปช.ส่วนกลางให้เร่งรัดการทำงานนะคะทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นในด้านของอาหารการประกอบอาหารนะคะรวมถึงโรงครัวพระราชทานนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้อพยพพี่น้องนะคะจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงนะคะแล้วก็หน่วยแพทย์ทางสาธารณสุขต่างๆก็เตรียมในเรื่องของยาเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องที่โรคต่างๆที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมนะคะแล้วก็ได้เร่งในเรื่องของการเยียวยานะคะว่าระหว่างนี้ที่ดูแลพี่น้องประชาชนนั้นให้ดูเรื่องการเยียวยาควบคู่กันไปเลยประชาชนก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการสปช.สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือประชาชนภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอาทิให้กรมประชาสัมพันธ์สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกรมทรัพยากรธรณีแจ้งเตือนประชาชนในระดับพื้นที่ให้หน่วยงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันและรถยกสูงสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ให้ทุกส่วนราชการสนับสนุนการช่วยเหลือตามความต้องการของจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเช่นเรือท้องแบนเจ็ตสกีรถยกสูงและอาหารแห้งให้กระทรวงกลาโหมระดมเรือท้องแบนและรถยกสูงด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดนราธิวาสและสงขลาพร้อมกล่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ได้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ในพื้นที่อย่างเต็มที่โดยเน้นเข้าไปช่วยเหลืออพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งมีทั้งกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางรวมทั้งได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนอกจากนี้ได้จัดทีมแพทย์และจัดตั้งศูนย์บริการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจพร้อมทางเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อลดผลกระทบประชาชนให้มากที่สุด ผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน